ตอนนี้สภาพอากาศขอนแก่นนะคะ ฝนตกทีไร น้ำท่วมทุกที ได้จอดรอจนน้ำลดนะ แล้วค่อยเข้าบ้านได้ อันนี้ก็เป็นเส้นทางหน้าถนนคำไฮนะคะ หน้าหมู่บ้านดิฉันเองค่ะ ดิฉันจะออกนอกบ้านทีไรน้ำท่วมแบบนี้เลยนะทุกคน ลึกด้วยนะ ไม่ใช่แบบตื้นเขิน ยาวไปถึงนู่นเลย แล้วโอ้โห โอ้โห รถใหญ่มาก ว้าบ อืม น้ำท่วมเกือบครึ่งคันเลยอะ เนี่ยเราจะเลี้ยวเข้าบ้าน ยิ่งลึกนะคะ เวลาน้ำท่วมแบบนี้เราต้องปิดแอร์รถนะคะทุกคน ผู้เชี่ยวชาญเขาแนะนำมาเยี่ยงนั้น <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศนะว่ารถผ่านยังไง แล้วเราก็เดินมาดูสถานการณ์น้ำท่วม ถ้าฝนตกหนักๆนี่คือน้ำไหลไม่ทันนะทุกคน เทศบาลเขาก็แบบมีการจะมาดูดน้ำลงบึงหนองโคตรนะ แต่ก็ไม่ทันดูน้ำเต็มเลย ท่อระบายน้ำ อุ๊ย ตกใจหมดเลย น้ำกระเพื่อม รถดับ เออ ดูสิโอ้โห ซีเจ ร้านค้า อีกนิดนึงจะเข้าไปข้างในแล้วนะ ถ้าน้ำขึ้นหนักๆคือถึงเลยนะทุกคน
เรามาทำอยู่บ้าน น้ำท่วมมีเยอะมากเลยทุกคน มาถึงสิ
โอ้คุณลุงดูน้ำท่วมนะ เกือบครึ่งคันรถเลยนะ รถดับ
นี่เขาก็ต้องเข็นรถเข้าเพราะว่ารถเข็นก็เหมือนกันค่ะนี่นะคะเดินทางด้วยความยากลำบากค่ะ นี่นะคะวันนี้เรามา
ทำอะไรคะเด็กหญิง
หนูมาทะเลค่ะ ทะเล
<laughs>
ทะเล
โอ้โห
ทะเล
ดูแบบ
ทะเลที่เออแสนจะแต่จะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะคะถ้าคนเล่น
ดูน้ำ
โอ้โหนี่นะคะเรามาทะเลนะคะเนี่ย
เรียบร้อย
ซัดเข้ามาเรื่อยๆ
ไปซีเจไม่ได้แล้วนะ น้ำท่วมขัง อันนี้คือลงแล้วนะ ฝนหยุดตกแล้วน้ำเริ่ม
โอ้
น้ำเริ่มลงแล้ว เส้นนี้ถนนคำไฮนะทุกคนหน้าถนนคำไฮ หน้าหมู่บ้านเราเองน้ำท่วมจะเข้าจะออกทีไรเนี่ยโอ้ลำบาก น้ำไหลไม่ทันนะ อันนี้น้ำถือว่าเริ่มลดลงมาแล้วนะมีรถเทศบาลอยู่ตรงนู้นดูดน้ำออก
ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันดีกว่า
นี่ขออยู่ก่อนอยู่ก่อน
จะอยู่ทำไมล่ะลูกมาไปเร็วเร็วเร็วมันจะตกอีกแล้วอะค่ะ
เราจะดูต่อ
มันจะตกแล้วไปเข้าบ้านกันเถอะ วันนี้รายงานสภาพอากาศนะคะ <laughs> น้ำท่วม
สภาพอากาศ ตอนนี้ทะเล